นี่คือภาพของฝูงนกที่ยืนอยู่ริมชายฝั่งในเมืองโนเบโอกะ จังหวัดมิยาซากิ ประเทศญี่ปุ่น หลังพวกมันไม่สามารถขึ้นบินได้ เนื่องจากลมพายุรุนแรง จากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นชานชาน ที่ซัดถล่มภูมิภาคคิวชู ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศ โดยพัดขึ้นฝั่ง เมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมตามเวลาท้องถิ่น พายุไต้ฝุ่นที่มีกำลังแรงสูงได้เคลื่อนตัวด้วยความเร็วลมสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร และลมกระโชกแรงถึง สองร้อยสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้พัดขึ้นฝั่งใกล้เมืองซัตสึมะเซนได จังหวัดคาโกชิมะ ส่งผลให้เกิดลมกระโชกแรง ฝนตกหนัก และน้ำท่วมในหลายพื้นที่ ทำให้ทางการญี่ปุ่นต้องประกาศคำเตือนขั้นสูงสุด และคำเตือนฉุกเฉินระดับน้ำขึ้นสูงบนเกาะคิวชู ด้านเว็บไซต์ข่าว เจแปนไทม์ รายงานว่าเมืองมิซาโตะในจังหวัดมิยาซากิ บันทึกปริมาณน้ำฝนได้ หกร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร ในช่วงเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งสูงกว่าปริมาณน้ำฝนทั้งหมดที่ได้รับโดยเฉลี่ยตลอดเดือนสิงหาคม ขณะที่หมู่บ้านมาเอดะในจังหวัดคาโกชิมะ มีปริมาณฝน ห้าร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งคิดเป็น หนึ่งจุดเก้า เท่าของปริมาณฝนรวมเฉลี่ยของหมู่บ้านในเดือนสิงหาคม สำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นยังเตือนด้วยว่าจะมีฝนตกหนักต่อเนื่องทั่วทั้งพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศ แม้แต่ในพื้นที่ห่างไกลจากพายุ โดยบางพื้นที่ทางตอนใต้ของคิวชู คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึง หกร้อย มิลลิเมตร ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ขณะที่บางส่วนของคิวชูตอนเหนือ และภูมิภาคชิโกกุ คาดว่าจะมีฝนตกหนัก สี่ร้อย มิลลิเมตร ขณะเดียวกันก็มีประกาศคำสั่งอพยพประชาชนฉุกเฉินระดับ สี่ ออกใช้ในพื้นที่บางส่วนของจังหวัดคาโกชิมะ มิยาซากิ โออิตะ คุมาโมโตะ เอฮิเมะ ไอจิ และชิซุโอกะ ซึ่งอาจเกิดความเสี่ยงต่อฝนตกหนัก น้ำท่วมหรือดินถล่ม ล่าสุดผลพวงจากพายุไต้ฝุ่นทำให้ประชาชนในภูมิภาคคิวชูกว่า สองแสนห้าหมื่นสี่พัน หลังคาเรือนไม่มีไฟฟ้าใช้ ขณะเดียวกันในเมืองกามาโกริจังหวัดไอจิ เกิดดินสไลด์ทับบ้านเรือนประชาชน ทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม ราย ส่วนในจังหวัดมิยาซากิ พายุได้ซัดอาคารบ้านเรือนพังถล่ม เสียหายกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหก หลัง มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย ยี่สิบหก ราย ขณะที่ในจังหวัดคาโกชิมะมีรายงานผู้บาดเจ็บอย่างน้อย เก้า ราย อิทธิพลของพายุยังส่งผลกระทบต่อระบบรถไฟและการบิน โดยสายการบิน เจแปนแอร์ไลน์ และออลนิปปอนแอร์เวย์ ยกเลิก ห้าร้อยสี่สิบสอง เที่ยวบินในประเทศ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคมนี้ ส่งผลกระทบต่อผู้โดยสารมากกว่า สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย คน ขณะที่รถไฟชินคันเซ็นได้พักการเดินรถในภูมิภาคคิวชูทั้งหมด